ในยามที่ท้อแท้ ขอเพียงแค่คนหนึ่ง ที่จะคิดถึงและคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใครปลอบใจสักคน กำลังใจคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ของคนที่กำลังท้อแท้ ในคราวที่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดวิบัติเป็น และไม่เห็นที่ซึ่งจะพึ่งพา ขอเพียงมีมือหนึ่งเดียวที่ยื่นเข้ามา เราก็จะพบว่ามันคือกำลังใจ บีหนึ่ง ถูกทำร้ายจนเดินไม่ได้และใช้ชีวิตไม่ได้ตามปกติ จนต้องล้มหมอนนอนเสื่อหยุดพักเพื่อรักษาตัว เจ็บป่วยทางกายยังคงพอเยียวยารักษาให้หายได้ แต่เจ็บป่วยทางใจยังเป็นอะไรที่ยากจะ รักษา โชคดีที่ยังมีเจ้าส้มจิ๋วน้องชายคนเล็ก ที่คอยเป็นเพื่อนเล่น คอยหยอกเย้าคอยเอาใจ คอยเยียวยารักษาทั้งแผลกายและแผลใจของเจ้าบีหนึ่ง ให้หายวันหายคืน อีกไม่นานช้า เจ้าจะกลับมาเป็นพี่ใหญ่ได้ดังเดิมอีกที สู้ๆนะ บีหนึ่ง